สวัสดีค่ะ พอดีมี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะค่ะว่าให้ยายผึ้งมาถ่ายดาวเรืองกับแม่เพิ่นให้เบิ่งอีกแหน่จักเทื่อนะคะดาวเรืองค่ะมาแต่พ้อหน้ากันก็ย่างมาใส่โลด อยู่ตัวเดียวบ่ดาวเรืองบ่มีไผอยู่บนหมู่บ่ดาวเรืองอยู่นิ่งๆก่อนอย่าดื้อผู้ใดมาใครดื้อแท้ดาวเรืองเพิ่นได้ลักษณะควายงามเด้อค่ะตาแต้มเบิ่งดาวเรืองเบิ่งนั้นมีแก้มจ้ำบ่แก้มจ้ำข้อสองอ่องเด้อค่ะแข้งขาใหญ่แห้งค่ะดาวเรืองช่วงโตก็ยาวสวดทรงงามแห้งค่ะดาวเรืองกกหางใหญ่หางยาวแม่เพิ่นเป็นมูหลาเนาะค่ะพ่อเพิ่นเป็นควายไทยแต่ว่าตัวใหญ่พ่อเพิ่นค่ะต้องถาเบิ่งว่าดาวเรืองเขาสิโค้งไปไปขึ้นแม่บ่สิเป็นมูหลาบ่หรือจะเป็นเขาควายไทยเนาะค่ะเพิ่นก็ลุ้นกันอยู่เอาดาวเรืองบ่แม่นกินปลาแล้วบ่ในหั่นมีปลาเด้อค่ะในหั่นปลาตัวน้อยๆปลาสวยงามเพิ่นอุ้ยดาวเรืองอย่ากินปลาเด้กินแต่น้ำก็พอดื้อแห้งค่ะดาวเรืองอ้าวอ้าวอ้าวมุดคักแท้ดาวเรืองอยู่นิ่งๆห้ามบ่ได้มาหยอกกันเด้ยืนให้ทายงามๆเลยอ่ะช่วงโตยาวอีหลีค่ะดาวเรืองตั้งแต่เห็นควายหน่อยมาเด้อค่ะในแถบนี้ช่วงโตดาวเรืองจะยาวเดี๋ยวมื้อหน้าจะถือตลับเมตรมานำค่ะมาวัดดาวเรืองว่าเพิ่นสูงเท่าใด หากินใบบักม่วงได้เพิ่น ขาวเรื่องสิกินไปให้หยังน่ะ มันกินได้บ่น่ะงามันน่ะ มาทายแม่เพิ่นนะคะนิดนึงแม่แปลกเพิ่นซื้อแปลกแล้วค่ะ เป็นควายมูร่าห์ ที่โตสูงใหญ่แห้ง เพิ่นผสมเบิ่มพันล้านไว้ค่ะ ตอนนี้ ผสมติดแล้ว ถ้ามื้อใดคลอดเดี๋ยวยายผึ้งจะพามาเบิ่งค่ะ ว่าลูกเบิ่มสิใหญ่ขนาดใด แม่แปลก ดาวเรืองมาอยู่กับแม่ล่ะค่ะ แต่ว่าดาวเรืองจะบ่คือแม่อย่างหนึ่งเด้อค่ะหน้าเพิ่นใหญ่หน้าแม่เพิ่นบ่ใหญ่ปานนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะพามาเบิ่งดาวเรืองกับแม่เพิ่นซื่อๆขอบคุณค่ะ